Omega Force Present โอ้ อูลาลา โอเคเอานะครับสวัสดีผมกาผม newzkung กับเกม Attack on Titan นะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกม Attack on Titan ลิขสิทธิ์แท้นะครับเกมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาใน PlayStation 3 4 และ PS Vita นะครับผมก็เพิ่งสอยมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมไปดูกันซิว่าเรื่องราวของเกมนี้จะเป็นยังไงกันแน่นะโอเคครับผมไปลุยกันเลยไป ก็เกมนี้เห็นตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็ติดตามข่าวสารมาพอสมควรนะ <laughs> ก็น่าสนใจมากเลยเกมไททันที่น่าจะทำแบบ จริงจังจริงจังครั้งแรกอะแบบว่าระบบทุกอย่างเหมือนที่ในการ์ตูนแล้วก็ผนวกกับในอนิเมะ <laughs> มาลงกันเป็นเกมจริงๆครับผมเดี๋ยวจะมาลองดูกันซิว่ากองกำลังสำรวจของเอเรนและพรรคพวกจะ นำมาเล่นเป็นเกมอย่างไรกันบ้างนะครับผมไป แล้วก็อาจจะมีการพากย์นรกบ้างหรือว่าคิดในเรื่องสดบ้างนะครับผมโอเคในยุคที่ กองทัพไททันบุก ยุคแห่งความมืดมิด ช่วงเวลา100 ปีที่ผ่านมา เนื้อเรื่องจริงๆผมก็จำได้ประมาณนึงอาจจะลืมแล้วเนื่องจากว่าผมไม่ได้ตามไททันมาพักนึงแล้วนะครับผมแต่เคยไล่อ่านอยู่ช่วงใหญ่ๆช่วงหนึ่งก็คือนะตอนช่วงที่หลังจากที่รู้ตัวจริงของไททันเกราะไททันสูง50 เมตรนะครับผมแล้วก็เริ่มที่คริสตาเป็นฮิสตอเรียอะไรอย่างนี้นะก็เรื่องราวถึงช่วงประมาณนั้นนะครับผมหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่ามีอะไรต่อบ้างผมก็ไม่ได้ติดตามมาเดี๋ยวอาจจะไปติดตามต่อนะผมให้รู้เรื่องราวมากกว่านี้แล้วก็ตัวละครบางตัวผมจำไม่ได้นะครับผมโอเคตัวนี้ก็จะมี wall มาเรียกำแพงมาเรียกำแพงรถแล้วก็กำแพงซีน่านะครับผม3ชั้นที่ ล้อมไม่ให้ไททันเข้าไปนะครับผมแล้วก็มีความสงบสุขมาผ่านไปนับร้อยปีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาจนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้น
その日、人類は思い出した。
ก็มาถึง <laughs> วันที่ไททันสูง 50 เมตร ใช่ปะเมตรปะ
奴らに支配されていた恐怖を。
ได้เงื้อมือ ออกมา เซฮายทุกคน อันนี้ก็คือเอเรนมิคาสะแล้วก็อามินนะครับผม
鳥かごの中に囚われていた
ตอนเด็กๆที่เห็นไททันครั้งแรกในชีวิต
屈辱を。
แถมตัวยักษ์มากด้วย สวัสดี เขาไปแล้วพูดไงจะใครซะอีกละ
巨人だ。
<laughs> spoil แป๊บ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูเกมนี้คงจะรู้เรื่องราวพอสมควรแล้วแหละ คงไม่ว่ากันนะถ้าเกิดมี spoil บ้างโอเค มาจะเตะฟรีคิกกันโชว์แข้งโชว์ขานิดนึงนะครับผมกล้ามเนื้อสวยงามมาก slow motion มากเหมือนเตะ slow motion อาจจะจริงคือเงื้อเท้า เยอะอยู่โอ้โหเศษหินเศษดินที่ปลิวกระจาย ผู้คนที่วิ่งกันหนีจากสิ่งนี้ oh my god ไททันได้บุกเข้ามาในวอลมาเรียแล้ว
穴を開けられた。
ต้องรีบหนีแล้ว ช่วงเวลา100 ปีแสนสุขก็ได้จบลงแล้ว เข้าสู่ช่วงสงครามณบัดนี้ ไททันสูง 50 เมตร เป็นตัวบุกก่อนแล้วเริ่มออกทำลายทุกสิ่งทุกอย่างทำให้กำแพงวอลมาเรียในตอนนี้ ไม่เหลือที่ปลอดภัยต่อไปแล้ว เหลือเพียงอีก2ชั้นเท่านั้นที่มีผู้คนอาศัยอยู่ได้ ผู้คนที่รอดชีวิตจากวอลมาเรียก็ต้องอพยพหลบหนีไปที่วอลโรสนะครับผม เพราะวอลมาเรียตอนนี้เต็มไปด้วยไททันที่ล้อมกรอบกันเข้ามาเรื่อยๆยังไม่สามารถที่จะหยุดยั้งต่อไปได้อีกแล้ว และช่วงเวลาของพวกเขาที่จะได้เอาคืน ก็กำลังเข้ามาถึง โอเคเข้าสู่หน้าเกมแล้วใช่ไหม อ่ะ50 มีใครพูดถึง50 เมตรทางด้านซ้ายล่าง เห็นแค่คำเดียวที่รู้นะครับผมคำอื่นไม่รู้นะ น่าจะเป็นภารกิจให้เราทำนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นตอนนี้เราเล่นเป็นใครกันแน่ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นเป็นตัวละครหลักก็น่าจะอายุแค่ไม่กี่ขวบคือน่าจะเล่นวิ่งหนีมากกว่านะอ่ะลองดูครับผม จะเป็นยังไงกันแน่นะเกมนี้ โอเคโอ้โหกราฟิกมาแล้ว
あれから2 年、
โอเคถึงช่วงที่เริ่มมีอุปกรณ์สามมิติในการใช้งานกันแล้วนะครับผม
東の区を出た3人は第104 期の訓練兵と教官に鍛えられる毎日を
ไหนดูสิ โอเค ณ หุบเขาแห่งหนึ่ง ที่มีเรากำลัง <laughs> ที่แสนจะเหนื่อยอ่อนจากการฝึกฝนมานั่งพักอยู่รวมกัน โอเค ชายหนุ่มชายคนหนึ่ง ที่ไม่น่าจะหนุ่มนะครับผม เดินมา โอ้โห สวัสดี คีดใช่ปะคีดแบริ่ง ไม่ใช่คีดแบริ่งแบริ่งคนละเกม คีด ศีรษะหน้า เอาฝ่ามือลงจริงๆแล้ว โอเคนี่เป็นการฝึกฝนนะมีโอ้ย สวัสดีแจน สวัสดีคอนนี่ สวัสดี แจนแอนนี่ แล้วก็ เบลทูธกับ โอ้คริสตา อามินจำชื่อไม่ค่อยได้โทษที แล้วก็มีคาสะนะครับผม น่ารักอ่ะ โอเค ทุกคน ทุกหน่วยโปรดทราบได้เวลาฝึกฝนกันแล้ว เดินหน้าออกมา เตรียมตัวให้พร้อม หยิบดาวมา นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ โอเค อุปกรณ์ของเรามีทั้งเครื่องทะยาน ดาบ แล้วก็เครื่องยิงสลิงครับผม รวมกันเป็นอุปกรณ์สามมิตินะครับ ทำหน้ารอสักครู่เก๊กรอเข้าไว้ <laughs> ได้เวลาแล้วที่เราออกล่าไททันกันนะบัดนี้ โอเคเข้าสู่โหมดเล่นเกมแล้วนะครับผมแปลกเคลื่อนที่ไงวะ โอเคภารกิจแรกของกลุ่มนี้ อันนี้ผมเล่นใน PS3 นะครับผม PlayStation 3 นะ แล้วก็อันนี้อนาล็อกขวาเป็นการโยกกล้องนะครับผมอนาล็อกซ้ายเป็นการเดินแล้วก็วิ่งใช่ไหม ต้องพยายามทำให้ชินก่อน <laughs> ปรับมุมกล้องมองมุมกลับปรับมุมมองนะครับผม กดสี่เหลี่ยมเป็นการ ปล่อยสามมิติ โอเคมีแผนที่นะครับผมเราหามุมกล้องที่เหมาะสมก่อนโอเคทางด้านหน้ามีระยะอยู่นะครับผมไป กดคลิกทางแล้วก็กด สี่เหลี่ยมเป็นการไปสามมิติครับผมค่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆโอเคแล้วก็วางตำแหน่งตรงนี้ครับผม อย่างนี้ใช่ไหมโอเคไปเรื่อยๆจนถึงจุด
戦闘中にガス切れになったらまずいもんな。
เครื่องม้าสีแดงครับผมโอเคกด X เป็นการ
ガスの残量に注意しておかねえと。
กระโดดโอเคกระโดดพุ่งได้ โอเคฝึกฝนกันนะครับผมกระโดดกด D พุ่ง X เป็นการพุ่งทะยานอีกทีนึงโอเคใช้ได้อยู่โอ้ติดหิน โอเคมุมกล้องโอเคตรงนี้ซ้าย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 โอเคกระโดดกดสี่เหลี่ยมอึ๊บนี่กระจายกระจายตามทางหมุนทางหมุนกล้องได้
立体機動をうまくこなせなきゃ
ค่อยๆไปตามทางเรื่อยๆตีไงกดสามเหลี่ยมปะในสามเหลี่ยมเป็นการฟาดถ้าผมวงกลมนะวงกลมมันไม่รู้นะมุมกล้อง
巨人なんか相手にできねえぞ。
<laughs> มันจะถ่ายเอเลนเดี๋ยวนะทางไหนวะทางซ้าย เดี๋ยวนะนี่ก็ทางนี้ปะ เดี๋ยวนะ ทางนี้เหรอ ยังไงอะ เอาขึ้นไปโอเคมีการขึ้นผ่านทางนี้ด้วยโอเค กระโดดข้ามได้ด้วยครับผม โอเคทางนี้แมปพาไปทางนี้เข้าสู่พื้นที่ป่าผมกระโดดตรงนี้ไม่มีปะอ๋อยังมีอยู่เหรอ โอเคมีแค่นี้กระโดดไปพุ่งไปอย่างนั้นแหละโอเคตรงนี้โซนฝึกฝนการเคลื่อนที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปที่เราต้องทำก็คือ ลองไปเรื่อยๆนะ มันไม่กดดีแล้วมันไม่เอาเกิดอะไรขึ้น โอเคฝึกฝนกับไททันที่เป็นไททันไม้ไททันไม้ น่ารักอ่ะ โอเควิธีทำก็คือกด R1 แล้วก็สี่เหลี่ยมใช่ไหม R1 สี่เหลี่ยมควบคุมแล้วก็ X โอเคลองดู สามเหลี่ยมโจมตีที่คอใช่ไหม แล้ว X พุ่งทะยานเข้าไป แล้วก็ R กับสี่เหลี่ยมเป็นการเล็งเป้า R นี่คืออนาล็อกขวาใช่ไหม โอเคลองดู โอเคเริ่มจาก R ล็อกเป้าอ๋อ R1 เป็นการล็อกเป้า โอเคกดสี่เหลี่ยมเป็นการกระโดดเพื่อดึงแล้วก็ slow motion ปั๊บฟาดด้วยสามเหลี่ยม โอเค R1 เอาใหม่ นะมีอีกปะขอเล็งเป้าใหม่อีกรอบนึงได้ไหม R1 ล็อกเป้าใช่ไหมแล้วก็กระโดดไปฟันก็คือกด X เพื่อพุ่งทะยานกดสามเหลี่ยมเป็นการฟาดสี่เหลี่ยมก็คือการยิงสามมิติใช่ไหมโอเคอันที่สองมาแล้ว รับทราบครับผม พอได้อยู่R1 เล็งเป้าโอ้โหเล็งอย่างนี้เลยโอเคกดสี่เหลี่ยมเป็นการกระโดดพุ่งทะยานสี่เหลี่ยมนี้โอเค เดี๋ยวนะมันไม่กดอันหลอกขวาเหรอเดี๋ยวนะกด เล็งเป้าก่อนนะครับผมเล็งเป้าเสร็จแล้วกดปล่อยสลิงสิแล้วก็อนาล็อกขวาค้างเหรอ อ๋อเป็นการอยู่บนอากาศแล้วก็ หามุมกล้องหามุมมองโอเคได้แล้วได้แล้วก็เสร็จแล้วเลื่อนเป้าแล้วกดดีอ๋อเป็นการย้ายไปเล็งตำแหน่งที่คอแทนอ๋อฮะต่อไปกดเดี๋ยวนะเอาใหม่นะเดี๋ยวพอเล็งขาเสร็จแล้วปั๊บเราเลื่อนอนาล็อกขวาอ๋อเลื่อนไปเพื่อเล็งที่ขาหรือที่หัวเปลี่ยนตำแหน่งได้ใช่ไหมเอาใหม่นะเล็งที่หัวเล็งที่คอเสร็จแล้วกดอนาล็อกซ้ายอ๋อเป็นการพุ่งตัวเข้าไปอ๋อพุ่งตัวเข้าไปแล้วเตรียมฟันโอเค get แล้ว get แล้ว get แล้วเริ่มจากพอเจอไททันปั๊บให้เราพุ่งไปก่อนกด D ให้สลิงตำแหน่งที่ต้องการเสร็จแล้วเลื่อนตำแหน่งได้โดยการเลื่อนอนาล็อกขวาขึ้นไปบนนะผมเล็งที่คอเสร็จแล้วกดคลิก L1 พุ่งแล้วก็กด X การกระโดดเข้าไปพุ่งก็กดสามเหลี่ยมฟันโอเคเรียบร้อย ก็ถือว่ายากเนี่ย <laughs> เข้าใจยากนะครับตอนแรกแต่ถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆน่าจะเป็นอยู่น่าจะโปรอยู่แต่ต้องลองไปเรื่อยๆครับผมก็คือเราต้องเล็งเป้าก่อนล็อกเป้าเสร็จแล้วก็ใช้สลิงเล็งไปที่ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ล็อกเสร็จแล้วกดอนาล็อกซ้ายเพื่อที่จะพุ่งไปแล้วกด X เพื่อพุ่งทะยานเสร็จแล้วกดสามเหลี่ยมเพื่อฟันอ่ะไอ้ทำนองนี้ผมมันขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะ <laughs> สำหรับการจัดการไททันตัวหนึ่งอะแต่ก็ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆน่าจะชินนะครับผมอ่ะอันนี้คืออะไรตำแหน่งมีตำแหน่ง mark ตั้งแต่ละคนใช่ไหม ฮะกองกำลังสำรวจแต่ละคนอยู่ตามตำแหน่งที่วงไว้เราต้องไปหาเขาเหรอ โอเคลองมั่วๆดูแล้วกันนะโอเคก็น่าจะเป็นการไปหาไปพูดคุยใช่ไหมกด O เพื่อพูดคุยอะไรอย่างนี้แลกเปลี่ยนของหรือร่วมทีมชวนร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ยผมน่าจะอย่างนั้นแล้วก็มีการกดขึ้นเหรอแล้วกดซ้ายขวา อ๋อน่าจะเป็นการเปลี่ยนไอ้นั่นปะเปลี่ยนอุปกรณ์เหรอ reset ใหม่อะไรอย่างงี้ปะเลื่อนอะไรอย่างงี้เหรอ แล้วลองดูครับผมแล้วก็อันนี้กดอะไรเนี่ยไม่มีปุ่มกดด้วยก็จะเป็นแบบบอกว่าแถบซ้ายล่างเป็นแถบอาวุธอุปกรณ์ที่กดสลับกันได้แล้วก็มีแถบ สีฟ้ากับแถบสีขาวเป็นแถบ อุปกรณ์สามมิติกับดาบใช่ไหมโอเคเราไปหาตำแหน่งที่มีคนก่อนนะตรงนี้สวัสดีนายเป็นใครเนี่ยฮัลโหลใครวะ ไม่รู้ว่า <laughs> ฮัททำความเคารพนิดนึงครับผมโอเคจะได้ ได้อะไรอ่ะ ได้คนเพื่อนร่วมทีมมาได้ของมาได้อะไรกันอ่ะได้ของมาเหรอ โอเคแล้วก็จะมีทั้งแท้งสามมิติกับอาวุธดาบใช่ไหมครับโอเคก็กดขึ้นได้กดขึ้นปั๊บกดขึ้นกดขึ้นไม่ได้เดี๋ยวนะ ต้องเป็นดาบโอเคดาบมีกดขึ้นได้โอเคอ๋อเปลี่ยนดาบชัดเจนครับผมเปลี่ยนดาบมาให้ใช้ได้กว่าเดิมแล้วก็ถ้าเกิดอันนี้โอเคให้ลอง อันนี้ใช่ไหมกดขึ้นเปลี่ยนแท้งสามมิติโอเคจะได้บินบนอากาศได้นานกว่าเดิมอะไรอย่างนี้โอเค get แล้ว get แล้วเยี่ยมต่อไปก็มีเป้าหมายบนแผนที่ครับผมให้เรา ใช่ปะโอ้ทุกคนมาแล้วเหรอโอเคให้ไปทำไหนวะ ไปเดี๋ยวเราวิ่ง <laughs> บินไปตามไปกันนะ <laughs> ไปไหนไปด้วยพวกนายรอเราก่อนนะโอเคตามพวกมันไปนะครับผมก็จะมีตามตำแหน่ง mark ก็เราก็ไปลองไปดูซิว่ามีอะไรโอเคสวัสดีโอ๊กเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคก็พูดคุยคนใช่ไหมแถวนี้อะไรอย่างงี้ต้องทำอะไรอ่ะจุดแดงจุดน้ำเงินจุดเยอะเหลือเกิน โอเคอ๋อหาไททันโอเคโห โอเคมีเวลาด้วย <laughs> แป๊บนึงนะโอเคเดี๋ยวลองมั่วๆก่อนกดขึ้นกดขึ้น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 โอเคโอเคเปลี่ยนใหม่กดดีเสร็จแล้วพอเล็งปั๊บปั๊บพุ่งไปฟันอย่างนั้นแล้วโอเคเริ่มไปแล้วครับผม อ่ะแล้วก็ออกล่าไปเรื่อยๆใช่ไหมช่วยกันจัดการไททันไม้นะครับผมไททันไม้น่ารักน่ารักอ่ะไปไททันไม้ไททันไม้มั่วๆไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวแล้วเจอแล้ว เริ่มเจอเริ่มเจอเริ่มเจอโอเคไป ยากงั้นนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวหาของนี้มีของอยู่มีอะไรวะ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวอ๋อคนโอเคสวัสดีทำความเคารพหน่อยนะจ๊ะโอเคแฮปจ้าจ้าจ้าขอของโอเคเป็นการเอาของให้ได้ไหม โอเค get แล้ว get แล้ว get แล้ว โอเคตรงนี้มีไททันหนึ่งตัว เขาขอนะเขาขอเดี๋ยว เล็งเป้าทีละขั้นตอนนะโอเค R1 เล็งเป้ากด D ปล่อยสลิงแล้วก็ หาจังหวะเหมาะๆกดคลิก ออกซ้าย X แล้วก็สามเหลี่ยมนั่นแหละเป็นแล้วครับโอเคฝึกฝนต่อไปนะผมเหลือกี่ตัวช่วยกันหน่อยนะคนหนึ่งคือว่าช่วยใช่ไหมไม่ได้แปลว่าแยกกันเรานะครับผม อึ๊บพุ่งไปโอเคเล็งเป้าเดี๋ยวลืมแทงทะยาน กดคลิกซ้ายขวา X โอ้ยฟาดพลาดใกล้ไปไหนมันใกล้ไป น้องเล็งเป้าดีๆโอเคเสร็จแล้วอ่ะ คลิกพุ่ง กด X ซ้ายสามเหลี่ยมนั่นแหละเรียบร้อยตัวต่อไป เดี๋ยวลองฟันที่ขาบ้างดีกว่านะครับผมไปพุ่งเข้าไปฟันอย่างนั้นแหละโอเคต่อไปก็ที่หลังคอนะครับหลังคอ อ่ะเอาใหม่เล็งเป้าเล็งเป้าเล็งเป้าเสร็จแล้วโอเคดีพุ่งทะยานกดคลิกแล้วก็พุ่งไปฟันอย่างนั้นแหละเยี่ยม เยี่ยมแล้วโอเคเริ่มเป็นเริ่มมันเริ่มหนุกแล้วโอเคหาต่อ วันนี้เมามันมากแล้วพุ่งต่อไปโอเคทางนี้มีคนอยู่ไปเซฮายหน่อยนะไปเอาของหน่อย อะไรอย่างนี้อ่ะเดินก็ได้ ควบคุมยากอยู่นะแต่ก็พอได้อยู่โอเคสวัสดีฮัทบันทยาฮัทโอเคขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็อ่ะไปต่อไปต่อหาตำแหน่งต่อไป กระโดดพุ่งคลิก ตั้งห้าสามเหลี่ยมนั่นแหละเรียบร้อยโปรแล้วครับโปรแล้วครับหลังจากที่อ่อนแอสูญพันธุ์มานาน โอเคจุดนี้อ่ะ ทักทายหน่อยทักทายหน่อยจริงๆก็คือไม่จำเป็นต้องใช้มั้งเพราะว่าถ้าเกิดเราทักทายก็คือเป็นการเอาของเฉยๆใช่ไหมแต่เราทักทายไปไว้ก็ได้ ขอบคุณมากครับผมโอเคเหลืออีก ครบแล้วเยี่ยมทุกคนดีมากครับผมบินฉลองกันหน่อยยาฮู โอเคไม่สนใจครูฝึกจะพูดอะไรก็ช่างมันฟังไม่รู้เรื่องกันแล้วนะครับผมโอเค พุ่งทะยานพุ่งเข้าไปสู่ความมุ่งมั่นอันไกลโพ้น มัวมากโอเคมัน โอเคแล้วก็ และรู้หลักการคร่าวๆ tutorial ของเกมนี้นะครับผมตรงนี้มีหมู่บ้านได้แต่ขอลองไปดูซิตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าฮัลโหล ไม่ทันครับผมจอดับไปซะก่อนเอาสวัสดีเอาอามินเป็นไรเหรอ หน้าอามินดูซะ สาวใช่ เหนื่อยขั้นเหนื่อยเหลือเกินสู้กับไททันมานี่เหนื่อยเหลือเกิน
エレン、
แค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอทำเป็นเหนื่อยไปได้โอ้สวัสดีโอ้นายเป็นไงบ้าง tutorial สนุกไหมเอ่ย
立体機動のコツはつかめたか？いや、
ก็ดีนะครั้งแรกของเราก็ดีนะ
対人格闘術なら
ครั้งแรกของเราก็ฟินดีอ่ะ
ライナーに負けねえけどな。
ฟินเลยอ่ะอ่าฮะจ้องหน้ากันระวังท้องนะ
お前だって兄に投げ飛ばされてた。
ไลเนอร์เอ็กเอเลน
なんなら
ประหลาดกันไปบ้าง
また投げ飛ばしてあげるよ。
โอเคสวัสดี แอนนี่เดินไป นิ่งๆเงียบๆไม่ใส่ใจอะไร
兄はいつもクールだな。
ดูจ้องมองดูจ้องมอง
対人格闘術なんて点数にならねえんだ。
แต่ละคนโอเคทุกคนแบบว่าฝึกฝนกันมามันมากสวัสดีมา
どうだっていいさ。
มาปะ อะไรของนายเนี่ย จะหาเรื่องกันเหรอ
じゃあそんなに点数が大事かよ。
เดี๋ยวทำหน้ามาใส่แถวนี้นะแจน แจนบอกว่าหน้าข้ามมันหน้าอยู่แล้วแล้วไงล่ะโอเคข้างๆนั้นมาโก้ปะ
当たり前だろ。憲兵団に志願できるのは成績上位10人だけなんだ。
น่าใช่นะพยายามระลึกตัวละครอยู่นะครับผม มิกาสาก็นะแต่ละตัวละครดีทั้งนั้นเลยอะ
俺たちは真面目に訓練をやり抜いて
แล้วซาชาไปไหนวะซาชา
内地で快適に暮らすんだ。
แล้วก็รีวายไม่โผล่มาตอนนี้ต้องโผล่หลังๆนะครับผม
なあ。いや、
โอเคก็
僕は
เหมือนกำลังแนะนำชายกับชายคนหนึ่ง
何のための訓練だと思ってる。
โอเคดูสายตากันเก๊กรอใส่กันสองคนนี้
なんだ
แจนกับเอเลนกันทะเลาะกันใช่ไหม
二人とも落ち着きなよ。
อันนี้ใครวะจำชื่อไม่ได้ เขาขอโทษเขาจำตัวประกอบมันโอเคมีจับหน้าอกกันดูเว้ย
巨人から遠ざかることしか考えてねえ兵士なんて
สาววายบอกฮิว
いる意味ねえだろ。
มากับเอเลน
俺は現実を見てるだけだ。
อะไรอย่างงี้โอเคข้างหลังนั้น
お前みてえな死に急ぎ野郎とは違うんだよ。
มีนาปะ จำไม่ได้วะ คุ้นๆอ่ะโอเคโอเคพระเอกมาห้ามแล้ว เดี๋ยวคู่ สองสาวมาตบกัน อะไรอย่างงี้ นี่ก็พยายามผลักให้สาววายเขาฟินกันนะ โอเค
おい、じゃあ
โอเคมาไปแล้วโอเค ทำหน้าเข่งขรึมใส่
お前の志望は調査兵団だったな。
นายไม่ต้องห่วงนะนายยังมีฉันอยู่อ่ะมอง <laughs> มองแรงอ๋อเหรอ โอเคงั้นคืนนี้เจอกันที่เดิมนะ
俺は調査兵団に入ってこの世から巨人を駆逐する。
โอเคไหม ไม่โอเคสายตาต้องมาเจอให้ได้นะอะไรอย่างงี้
その後も第104 期訓練兵たちは厳しい訓練を耐え抜き、
พอเถอะพอเถอะ แต่ว่ามันจะกลายเป็น Attack on ยาอ้อย
卒業の日が近づいていった。
ไม่รู้เรียกชื่อตัวละครถูกหรือเปล่านะครับผม ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ โอเค โอเคน่าสรุปผลแล้วนะครับ โอ้ S เหรอ D S D S โอ้ทำไม rank มันโดดๆจังวะ rank B เลยโอเค เป็น rank ตัวละครที่เราเล่นใช่ไหมก็คือเราเล่นได้แค่เท่าไหร่ก็จะมาอยู่จุดนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าแต่ละอันคืออะไรกันแน่นะ เพราะว่าอ่านไม่ออกครับผม โอเค ข้ามไปใครรู้ก็เม้นบอกได้ โอเค level up ครับผมเยี่ยม ก็น่าจะได้ ability เพิ่มอะไรอย่างงี้นะครับผมก็อ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้ ผ่านไปแล้วกันนะครับผม โอเค รับทราบมีอะไร ability ใหม่มั้งครับผม ไม่ก็เป็นด่านใหม่หรือไม่ก็เป็น <laughs> นั่นแหละช่างเถอะ โอเค ได้คะแนน ทั้งหมด ได้เหรียญอะไรไหมเนี่ย เหรียญไม่ได้เลยเหรอ โหย เสียดายจัง โอเค ตรงนี้ได้อะไรใหม่มา4อย่างครับผม น่าจะเป็นไอเทมมั้ง ไม่ก็ ability บางอย่างนะครับผม โอเค ก็กดเลื่อนๆดูไป มีตัวเลขข้างหลังด้วย3 3อะไรอย่างนี้ ช่างมันนะผม เราจะผ่านจุดนี้ไปนะผม ไป โอเค ทางด้านซ้ายล่าง อันนี้น่าเป็น save นะผม เพราะว่าจำจากเกม เวลาเราเล่นเกมญี่ปุ่นได้ จำได้แค่ save โหลดแหละ save กับโหลดจำได้แค่นั้น ตัวอักษรยังไง อื่นจำไม่ได้เลยโอเค ก็เข้าสู่ด้าน loading ครับผม อันนี้ก็เป็นผมว่า part แรกก็ที่สุดแค่นี้ก่อนนะผมเพราะว่าเป็นการประเดิมเกม Attack on Titan นะครับผมซึ่งโดยรวมแล้วผมประทับใจมากๆเลย เพราะว่ามันน่าสนใจดีอะเรื่องราวก็ดูตามกับในมังงะดีนะครับผมโอเค ตรงนี้อันนี้หนึ่งกันนะ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย มีการบอกให้กด enter สามเหลี่ยมวงกลมเลยนะน่าจะเป็นการเลื่อนบทกดต่อไปอะไรอย่างงี้ใช่ปะ กดอะไรดีอะกดสามอ๋อสามเหลี่ยมเป็นการกด auto บทไปเรื่อยๆโอเคดีมากจะได้
心臓を捧げよ。
อันนี้ก็อ่ะบันทยาฮัท
本日をもって訓練兵を卒業する貴様らには
ทุกคนภารกิจต่อไปของเรานะครับผมที่เราจะให้ทุกคนทำกัน
3つの選択肢がある。壁の強化に努め
ก็คือ พูดถึงเรื่องของสัญลักษณ์เหล่านี้สัญลักษณ์รูปวอลโรสใช่ไหม
各町を守る駐屯兵団、犠牲を覚悟して壁外の巨人領域に挑む
แล้วก็ทางขวาสัญลักษณ์ของกองกำลังป้องกันนะผมน่าจะใช่นะและตรงกลางก็คือสัญลักษณ์ของแจนนั่นเองนะ
調査兵団、そして
<laughs> อันนี้คือเรามั่วเราจำไม่ได้ว่าคืออะไรกันแน่นะเพราะฉะนั้นผมจะข้ามๆจุดนี้ไปนะครับผมเหมือนว่าคิดจะมาบอกความหมายของพวกนี้นะครับผมแต่ผมก็ฟังไม่ออกนะ
王の下で民を統制、秩序を守る憲兵団。無論憲兵団を希望できるのは
เพราะฉะนั้นจะข้ามๆไปแล้วกันนะผม
これから発表する
เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก่อนนะว่าจะพากอะไรดีนะครับผม
成績上位者10名のみである。クリスタ・レンズ、
คริสตา
サシャ・ブラウス、
ชาชา
コニー・スプリンガー、
โคนี่สปิงเกอร์
マルコ・ボット、
มาโก้
ジャン・キルシュタイン、
แจนมาร์ค
エレン・イエガー、
เอเลนเยตเค
アニ・レオンハート、
แอนนี่
ベルトルト・フーバー、
เบลทูด
ライナー・ブラウン、
ไลเนอร์อ่ะฮะ โอเค
首席
แล้วก็มิคาสะอ่าฮะอันนี้คือรวมทีมใช่ไหมไม่มีอามินเหรอมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อว่าจำไม่ได้
ミカサ・アッカーマン。やっとここまでたどり着いた。
โอเคมันจะเริ่มภารกิจต่อไปใช่ไหมก็คือคัดเลือกตัวละครตามที่ว่ามาเพื่อทำภารกิจอันนี้โอเค
今度は俺たちが巨人を食い尽くしてやる。
เราต้องไปสู่ภารกิจต่อไปแล้วนะครับผมภารกิจต่อไปก็คือการ กินข้าวกันเหรอเดี๋ยวนะใช่เหรอ ภารกิจของเราก็คือการกินข้าวพักพูดคุยกับคน <laughs> โอเคการพูดคุยกดวงกลมนะครับผมโอเคงั้นตรงนี้แสดงว่าเป็นการพูดคุยทั่วๆไปตามเนื้อเรื่องใช่ไหมงั้นไว้คราวหน้าค่อยมาต่อกันใหม่กันนะครับผมแล้วก็ เดินชมแผนที่โรงอาหารกันคร่าวๆสักครู่นะครับผมแล้วเดี๋ยว part หน้าเราจะมาเจอกันใหม่กับเอเลนยัดแค่นะครับผมนะของเพื่อนกำลังสำรวจกันนะครับ โอเค see you next time นะครับไปละบ๊ายบาย